เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Honda Accord ครับ สวยใสตามนี้เลยเดิมๆพร้อมใช้งานสภาพดี เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้แอร์ดิจิตอลครับ นี่ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆครับสวยๆคุ้มๆสีสันภายนอกสวยเงางามตามนี้เลยครับภายในก็สวยสะอาดเล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ราคา 59,000 บาทครับก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์นะครับ คันนี้ ราคาคุ้มๆเลยครับเจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ 59,000 บาท รถผู้หญิงใช้ครับใช้น้อยขับถนอมไม่โล รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง V6 ตัวท็อปเลยครับแอร์ดิจิตอล มีระบบ cruise control ด้วย สวยๆพร้อมใช้เบาะหนังสภาพดีครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เดิมๆครับน็อตไม่ขยับไม่เคยถอดออกมาซ่อม ภาษี66ครับสิงหา66สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ